มาทำอำลา
ใช่ มากินด้วยกันจ้า
สถาบัน
มื้อนี้กินเป็นก๋วยเตี๋ยวพี่น้องสวัสดีจ้า มื้อนี้เขามีทีมงานนะคะ เรามาดูทีมงานของเรา กินอะไรบ้างอันนี้ทีมงานหัวหน้าแก๊งนะคะ
เป็นงานกินตำกล้วยค่ะ
ตำกล้วยค่ะหวยหากันมาเป็นทั้งอาทิตย์แล้วค่ะวันนี้
เออ อร่อยมากเพิ่งจะได้กล้วยค่ะสั่งกล้วยเมื่อวานค่ะร้อยบาท
<laughs> จาก
ได้กล้วยมาสามหวีค่ะ
ตลาดไหนคะ
ตลาดบ่อวินค่ะ
<laughs> ยัง
แล้วเมื่อเช้านี้ไปกล้วยเกลื่อนกาดหมดทุกร้านเลยค่ะ
โอ้เราไปสั่งไว้
มีมามาเขาเพิ่งลงเหรอ
เออเพิ่งลง
มันมันมาเป็นรถพร้อมกัน
อืมสงสัย
ตำกล้วยค่ะตำกล้วย
มีทุกร้านเลยค่ะฉันเดินผ่านร้านไหนโหกล้วยแฝนละโยละเยงเออเออ
บทจะไม่มีก็ไม่มี เมื่อวานไปตลาดสนามบินนะไม่มีเลยป้าน้อยกล้วยตำอ่ะ
เออยังไม่มีเลย
มีแต่กล้วยเนี่ยเอามาบดชีเนี่ย
ไม่มีหรอก
ไอ้แกมไปถามทุกร้านนะไม่มี
อยากกินอ่ะ
อืมเขาไม่มี
ว่ามันไม่เห็นป้าน้อยอ่ะ
โอ้เอาเถอะ จะให้โชว์ทีวีหรือเขาด้วยเหรอ
มา เดี๋ยวตอนเที่ยงถ่ายอีก กินเป็นเส้นเล็กด้วยพี่น้องมื้อนี้ แล้วข้าวเหนียวกับแจ่วให้ป้าน้อย
ชิมน้ำยัง
ชูรสรสดีเยอะ เยอะมาก
ว่าสิอันต้มก๋วยจั๊บสู้ป้าน้อยกินป้าน้อยบอกว่ากินบ่เป็นว่าซาน กินก๋วยจั๊บไม่เป็นว่าซาน
เราบ่เคยกิน
อืม
เมื่อเช้าหนูไปตลาดโอ้ยเสื้อนี่ถ้าเอาบิดออกมาเนี่ยได้เป็นกำมังเหงื่อ
พาได้พาไปที่บ้านไปกินก๋วยจั๊บที่บ้านหรือจะแซ่บ
ก๋วยจั๊บอะไร
ที่ไหน
ก๋วยจั๊บ ไทยที่ธรรมดาเออน้ำก๋วยจั๊บ
น้ำข้นน่ะเหรอ ก๋วยจั๊บอะไรนะ
ก๋วยจั๊บน้ำข้นก็เรียกก๋วยจั๊บน้ำข้น
นั่นแหละก๋วยจั๊บไอ้เป็นเส้นม้วนแล้วก็เส้นหมี่เส้นอะไรก็ได้ที่
อ๋อ
อืม
บ้านอ่ะ อร่อยมากไปเมื่อไหร่ต้องไปกิน
เขาขายเหรอ
อืมที่ตลาด
ตรงไหน
ตลาดพี่ไม้เลย
อ๋อบ้านนอกนู่นน่ะ
อืม ที่นี่หาก๋วยจั๊บอร่อยไม่มีมีแต่ก๋วยจั๊บยวนเยินอะไรก็ไม่รู้
ใช่ ป้าน้อยกินไม่เป็นแล้ว
อืม
กินเป็นเส้นเล็ก
แล้วไปไอ้ตะไอ้สะพานปลาอะไรที่ว่าก๋วยจงก๋วยจั๊บนั่นก็ ที่ร้านที่เขาขายนั่นน่ะชามละห้าสิบอะแต่ก็ไม่อร่อย
อืม
ไปกินมาเอ๊ะ ก๋วยจั๊บอะไรใส่เครื่องนงเครื่องในอะไรมั่วซั่ว
ก๋วยจั๊บเอ
ที่บ้านก็ใส่แต่หมู
เท่าไหร่
ตามตามเท่าไหร่
เออเนี่ยกำลังถามถามเท่าไหร่
สามสิบพิเศษ
เหรอ ข้างนอก
อืม
นึกเบื่อข้าว
อืมเยอะ พี่ดูหน่อย เมื่อวานไปแมคโคร ทั้งลมทั้ง ทั้งฝุ่นทั้ง
รีบซื้อรีบหนีฝน
แม่เหมือนจะตกอ่ะ
อืม
พัดหนีใช่ไหม
เหมือนจะ นี่นอนอยู่บนรถจะสีลงซื้อของเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เราได้กล้วยแล้วเราก็นอน บอกไปตีไปเอาปลาไปซื้อไข่
อืม
ตาก็หลับนะ ซื้อถั่ว สั่งอันไหนได้อันนั้น แทนที่จะซื้อเกินซื้อผักซื้ออะไรให้มั่งโอ้ไม่มี
สั่งอะไรก็คือสั่งสิบอย่างก็คือสิบอย่างไม่มีสิบเอ็ด
เออ
ดีแล้วแกไม่เกินคำสั่ง
สั่งน้ำตาลก็ได้น้ำตาล
จะแปะรสดีมาหน่อยก็ไม่ได้
อืม
อยากได้ผัก
ไปแปะน้ำปูน้ำปลามามั่งก็ไม่ได้
เอาดิ
นายไม่มีเส้นเหรอ
นี่เนี่ย
เอาเส้นจากเราไปก็ได้
กินก่อนเลย
วันเสาร์ก็มาแกวอีกแล้ว
ดีนะหนูไม่ได้มา
อืม ดีแล้ว
ถ้าไม่งั้นละลายซับ เมื่อคืนไอ้แก้ม สะดุ้ง ร้อง เสียงตุ๊กแกร้องแล้วมันตกใจ
กลัว บอกให้เจ้าของห้องมารับว่าเอาออกไปแล้วแต่เขาจะเข้าไปดูน่าจะเข้าไปดูแหละวันนี้ มันอยู่ข้างหลังบ้านนั่นแหละ
อืม
น่ากลัวจะตาย
อากาศร้อนพี่น้อง กินให้มันสื่นใจนะจังหวัด
แล้วมันร้องตั้งตั้งสามครั้งครั้ง
เปิดรูปให้ป้าน้อยดูนี่ป้าน้อยตกใจเลย
อืม
ตัวบักเอฟเลย
โทรศัพท์อยู่ไหนวะ โทรศัพท์มันจะอยู่ไหน
ถ่ายรูปไว้เลยเหรอ
ตายเลยสิ
ถ่ายไว้ดิ
โบ
ส่งให้เขาดูด้วย
ตัวมันเท่าแขนอะเท่าแขนป้าน้อยอะ
อืม
หางยาวเลยตัวเมี่ยมเลย
สีมันนี่โอ้โหสวยงามจ้า
ถ้าไปขายนี่ได้หลายตังค์นะ
เออ
อ๋อหวยออกวันเสาร์พอดีไม่ใช่เหรอ
อืม
ค่ะ
ซื้อเบอร์ห้องเขา
เบอร์อะไร
หกหนึ่งศูนย์สอง
หกหนึ่งศูนย์สองถูกต้องซื้อไป ก็สิบเก้ามันไม่มีเขาก็ต้อง สิบหก
เสาร์นี้จะออก อย่าเลื่อนอีกเลย รอลุ้นอยู่
โอ้ย เดี๋ยวเลื่อนแล้วแม่ค้าลอตเตอรี่จะเป็นบ้าแล้วมั้ง
อืม
เมื่อคืนก็ฝันฝันว่าได้ซื้อหวย เขียนให้เขา
อืม
จำได้อยู่
มีการเขียนไม่จับเขียนให้เขา หกตัวเลยไหม
สองตัว
จะซื้องวด
เลขอะไร
มันจะเคลื่อนเดี๋ยวเขียนให้
โอ้
<laughs> มีมีมันจะเคลื่อนด้วยนะ
ก็ ก็ซื้อซื้อซื้อกับกับป้าที่บ้านก็เลยถามป้าว่า
ซื้อไปเลย
บ่ายสาม
ไม่ต้องมาเคลื่อนอะไรซื้อด้วยกัน
เออ
คนละห้าสิบบาทก็พอ
เออนี่แหละซื้อก็ซื้อในฝันนั้นก็บอกห้าสิบคูณ
อืม
ลอตเตอรี่อะไรมีห้าสิบบาท
ห้าสิบ
อืม
เออ
ใครขายถูกจัง
จาก
ลอตเตอรี่
ซื้อไปตัวละห้าสิบ
อืม
ตัวเดียวใช่ไหม
สอง
กลับไหม
สองตัว
สองตัวเลยบอก
เออ ไปกลับอีกเด้อ
อืม
ไม่เอาตัวเดียวเน้น
ตัวเดียวเน้นๆก็พอ ฝันได้ตัวไหนซื้อตัวนั้นแล้วเด้อของยายน้อยเด้อ
ๆซุมือนี้
ร้อยหนึ่งเด้อให้ร้อยหนึ่งเด้อห้าสิบคูณห้าสิบ
ช่วง
เออ
พอจบข่าวเราจะได้ฟังกับเขามั่ง
พอได้ลุ้น
อืม
เอาเรื่องเร็วตำรวจสิจับ เขาบอกไหมว่าโอกี่คน
สองร้อยกว่าคน
สองร้อยกว่าคน
อืมเวลาไม่ถึงหลักสาม
จริงๆงานข้ามมาร้านเดียวก็ได้ตอนเช้า
อืม
ก็ลงนู้นยังไงก็หยุดอยู่แล้ว
อืม
อืม
กลัวไม่ทันอย่างนี้เหรอ
โอ้
ขายได้พอพันป่ะ
อืม
ทำแต่กับข้าวไว้แล้วก็นอน
ถูกต้อง
<laughs> ยังไงก็ทำ
ตั้งแต่ต้นเดือนมานี่วันเสาร์ยังไม่ได้หยุดเลย เพิ่งจะได้หยุดอาทิตย์นี้นะ ป้าน้อยดิ
ไม่ได้หยุดเลยสักวันไม่ได้หยุดเลย
หยุดมั่งเปล่า
นี่แต่ว่าหมดงานเนี่ยจะได้หยุด กลางคืนน่าจะได้อยู่ร้านเดียว กลางคืนก็น่าจะได้ขายเพราะว่ามันมีเด็กเข้ากะมันมีลายใหม่อะไรของเขา
อ๋อแต่ว่าเขายังยังยังมีกะอยู่ใช่ไหม
ไม่มี
เพราะว่าเด็กซับบางคนก็ได้ต่อสัญญาเป็นเดือนก็มีเพราะว่าบางรายก็ยังผลิตอยู่
อืม
อืมเกลี่ยงเลย ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อ บาย ทีมงานบ๊ายบายหน่อยค่ะ ยังยัง เดี๋ยวเจอกันตอนตอนเที่ยงนะคะ <laughs>